สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่าน เข้าสู่ช่องสกายเจ้านาย Family นะครับ วันนี้เรากลับมาที่วัดพงษารามอีกแล้วนะครับ แม่กับพี่สกายแล้วก็เจ้านายก็กำลังให้อาหารปลาอยู่นะ
อันนี้กล้วยเอา
เอามาสวัสดีท่านผู้ชมหน่อยแล้ว
สวัสดีครับ นี่เราอยู่ที่วัดพงษารามครับเรากำลังจะไปศาลาริมน้ำครับ
ไปเดี๋ยวเรา
ไปให้นกลูก
ให้อาหารปลาอยู่นะ เดี๋ยวเราจะไปไหว้หลวงพ่อที่ศาลาริมน้ำครับเอ้ยศาลากลางน้ำ
แม่เป็นคนเอาให้เอง
หลวงพ่อจุ้ยนะครับ
ไปนู่นไป
ไป เจ้านายอย่าไปใกล้น้ำมัน
พ่อแล้วพ่อศาลากลางน้ำครับศาลากลางน้ำ
ไปพี่เดินมาก่อนไป เจ้านายดูปลากินอาหารอยู่นะ
ปลามันกินนะปลาดุก ปลาดุก
พี่สกายไปนู่นแล้วครับ
ไป แม่พาไปให้นกนู่นไป
มาประจำไปแล้วตามพี่สกายไป พี่สกายบอกว่าให้ตามเรามาครับ เอาอย่าวิ่งอย่าวิ่ง อันนี้เจ้านาย นายน้อยครับ มาวันนี้ ลมหนาวมาแล้วนะครับ เมื่อเช้านี้อากาศเย็นเลยฮะแล้วก็มีลมเลย อ้าว นกไปแล้ว มันก็มามั้ง ไปเดี๋ยวเราไปไหว้พระกันฮะ นายมาเนี่ย
ไปไหว้พระไป
นี่ก็เจ้านายนะ พี่สกายขึ้นไปนู่นแล้วครับ เอาเททำไมเอาลูก ได้เอาธูปเอาเทียนมา โอ้โห นี่เจ้านายมาก็มาเขย่าเซียมซีเลยนะ เอาไปเอาธูปเทียนก่อน
แต่เขาปักธูปไว้แต่เขาไม่มี
ครับไฟแช็กไม่มีเขาเลยปักไว้ก่อน
แต่ไฟแช็กเรามีเหรอ
แต่ว่าเราเตรียมไฟแช็กมาอยู่นะวันนี้ครับ
เราเตรียมมานะแม่ก็อยากจุดธูปเหมือนกันให้เราจุดก่อนกับพ่อให้เราจุดเอง
คราวที่แล้วแม่เขย่าเซียมซีได้14นะครับ หวยออกมารางวัล2ตัวท้ายก็14นะครับเราเลยกลับมาไหว้หลวงพ่อจุ้ยที่นี่อีก
มาจุดในเทียน
ครั้งหนึ่งนะครับ
เอาให้พ่อเอาจุดให้เดี๋ยว
จุดให้หน่อย
เดี๋ยวเรามาไหว้ พระอยู่ศาลากลางน้ำนี่นะครับ หลวงพ่อจุ้ยนะฮะ แม่กับพี่สกายก็จุดธูปอยู่นะส่วน
ยังไหว้ไม่เสร็จทีเนี่ย
เจ้านายน้อยก็วิ่งอยู่นู่นนะเจ้านายมาเร็ว
ยังไหว้ไม่เสร็จเลยนะ ลองลูกเรามือเรานะ
พี่ไหว้เสร็จหรือยัง เอาเสร็จแล้วเอาธูปปักเป็นไหม
ปักให้เป็นตัวมันโดน้เนี่ย
โอ เขาเคย
ไหว้ให้เสร็จแล้ว
ธูปหล่นใส่มือนะครับแล้วก็จากนั้นมาก็เอามาให้พ่อปักให้ตลอดเลยฮะ
ไหว้เสร็จแล้วไม่ช่วย
ธูป
แปะทองให้หน่อยอยากไปทอง
เอาเจ้านายน้อย
แปะทำทองให้หน่อยครับ
ที่กายแปะทอง ให้พระเยอะนะครับ เอาพี่สกายแปะทองเสร็จแล้วนะ แม่ก็กำลังเขย่าเซียมซีอยู่ฮะ
ช่วยถังขยะให้เรา
ได้ไปแล้วเลขหนึ่งนะ แล้วก็มาอีกแล้วฮะนี่ฮะ นี่นะ พี่สกายมาดูพี่สกายครับ ว่าจะได้เลขอะไรนะ เอาออกมาแล้วครับ เฮ้ยเลขเดียวกับแม่เลยเหรอ โอ้โหได้ตัวเดียวกันกับแม่เลยนะ ดูดีๆนะครับดูดีๆอาจมีโชคนะครับ ลืมดูแล้วก็อย่าลืมกด Subscribe กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ เพราะว่า ขาดผู้ติดตามอีกเยอะนะฮะแล้วก็ ช่วยสนับสนุนดูคลิปของพวกเราด้วยนะครับคลิปมีหลายคลิปอยู่นะ ที่อยู่ในช่องสกายเจ้านาย Family ครับ
เล่นอยู่นู่นครับ
ตอนนี้ ยังขาดชั่วโมงการดูอีกอยู่นะครับ เอา เจ้านายแปะทองให้เต่าวะโอ้โหเก่งมากเลยแปะทอง เก่ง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  เอามาแปะแล้ว พี่สกายมาหยอดเหรียญทำบุญนะครับหยอดตู้ทำบุญ กับหลวงพ่อนะขอให้ลูกหลานมีโชคมีลาภสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะเอ้าเจ้านายก็หยอดครับ เอาหยอด โอ้โห เก่งทั้งสองครับเก่งทั้งสอง อ่ะแม่ก็ทำบุญด้วยนะ
แต่เราหยอดนะ
จอดลงหรือยัง โอ้ครับไป
มาออกทางนี้ก็ได้
เดี๋ยวเราจะไปสนามเด็กเล่นกันต่อนะ
ไปสนามเด็กเล่น
มาคราวที่แล้วเด็กๆติดใจครับ ต้องไปสนามเด็กเล่นฮะ นี่เจ้านายนะเจ้านายแปะทองเสร็จยังลูก แปะทองเสร็จยังเจ้านายน้อยโอ้โห ไปเดี๋ยวเราไปเจอกันที่สนามเด็กเล่นนะครับ ไปเราไปที่สนามเด็กเล่นกันต่อครับ ริมสระน้ำเลยนะครับ นี่นะ กังหันตีน้ำนี่เจ้านายจะชอบมากเลยนะ เวลาขับรถผ่านบ่อกุ้งนี่จะชอบดูครับ โอ้ขี่ชิงช้า สบายไหม สบายไหม เจ้านายก็เล่นชิงช้านะ เอาหยุดสิ ไปแล้วเห็นพี่ไปก็ไปแล้วนะครับ ต้องเล่นให้ครบทุกอันนะครับถึงจะกลับบ้านได้
เลยไม่จอดเลย
สกายจอดกันลูก จอดให้น้องขึ้นก่อน ไปแล้วแม่เอาขึ้นแล้วนะ อ้าวจับดีๆนะ ขึ้นได้แล้วฮะ
แม่ขึ้นไหม
ไม่
<laughs>
จะทำแรงนะ
แม่จะขึ้นไปเลยเดี๋ยวถ่วง
นายดูพ่อหน่อย
โอ้โห
นั่งลงเจ้านาย
ยกมือหน่อยใครได้ยินเสียงยกมือหน่อยโอ้โหยกมือแล้วครับพี่สกาย โอ้โหเจ้านายชอบใจ ทำแรงได้แค่นี้แหละ
ยันหน่อยแม่ยัน
โอ้ย้ายเครื่องเล่นมาเล่นรถไฟแล้วเหรอ โอ้โห เอาขับรถไฟขับรถไฟ โอ้โหรถไฟโยกนะฮะ
เดี๋ยวไปเลี้ยว
เอาเปิดไฟเลี้ยว
เอาขอเสียงรถไฟหน่อย
ดูนั่งดีๆเจ้านายนะ
โอ้โหซิ่งเหลือเกินฮะซิ่งเหลือเกิน
เดินไปแก้กันนะ
เอาบีบแต่หน่อย โอ้เสียงแต่รถไฟแล้วครับปีกๆนะครับ
แปลกๆไม่มีควันด้วยอ่ะมีควันด้วย
ฮะ
มีควันด้วย
โอ้โห รถไฟแรงกันเลยฮะ ขับแรงกันเลย โชเฟอร์วัยรุ่นครับ เราขี่รถไฟโยกที่วัดพงษารามนะครับ สนามเด็กเล่นข้างศาลนะ บีบแต่หน่อย อ้าวแต่ไม่ดังอ้าวถึงสถานีแล้วจอดส่งผู้โดยสารครับ โอ้โห โชเฟอร์ขับรถไฟตัวน้อยครับ โอ้จอดหน่อยจอดหน่อยจอดรับผู้โดยสารหน่อย โอ้โหมีผู้โดยสารมาขึ้นแล้วนะ เอ้าผู้โดยสารออกเดินทาง โอ้โห เล่นรถไฟกันฮะสกายกับเจ้านาย เอาถึงสวนสัตว์เปิดเขาเขียวแล้วเหรอเอาโชเฟอร์จอดหน่อยจอดหน่อย เอาจอดโชเฟอร์จอด รู้สึกว่าโชเฟอร์จะจอดไม่ได้นะฮะต้องให้ผู้โดยสารช่วยจอดครับ
ดูควายเถอะครับ
ไปเราจะพาพี่สกาย กับเจ้านายไปดูกวางนะกวางที่ยืนอยู่หน้าโบสถ์นี่ฮะ นี่ครับอยู่ข้างหน้าเรานี่นะ
เฮ้ยจะไปไหน ว่าผมพอก็มีนะ
โอ้โห สั่นกระดิ่งนี้ดังหรือเปล่า โอ้ดังนะสกาย เอาพี่ลองนับดูสิมีกวางกี่ตัวมีวัวกี่ตัว
ตัว สองตัว
ไม่มีกวางกับวัวอย่างละกี่ตัว
สองตัว
สองบวกกันเป็นเท่าไหร่2 บวก 2
นี่ไงนั่นมันนุ่งหมา
โอ้โหเจ้านายครับ
หมากัด
เริ่ม
คลิปนี้แล้วเขาจะคิดว่านะครับ เดี๋ยวจะขอตัวกลับบ้านไปก่อนฝากกดติดตามด้วยครับสวัสดีครับ
สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับที่วัดพงษารามนะครับ ฝากกดติดตามด้วยครับสวัสดีครั
ไหว้หรือว่าไป
บ
ไหว้ไหว้ก่อน ไหว้ก่อนครับ